กินได้ กินไม่ได้ กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราพบกันอีกแล้วกับรายการกินได้ก็กินนะครับแขกรับเชิญของอาจารย์เป็นผู้จัดรูปหล่อและเป็นนักแสดงที่มีเสน่ห์มากคุณกันภักดีวิจิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรสวัสดีครับ
ต้องทำท่าไก่ได้ไหมอาจารย์เนี่ย
ต้องทำไหมท่านี้เห็นไหมวันนี้คุณกันมาถึงรายการของเรามีภารกิจคุณผู้ชม
เตรียมไก่มาเลย
signature ประจำชีวิตของเขาเลยกับเมนูไก่ปิ้งข้าวเหนียวนึ่งไปดูกติกาครับ
กติกาของเราก็คือ ดารารับเชิญต้องทำอาหารภายใน 10 นาที โดยเลือกใช้วัตถุดิบที่รายการเตรียมไว้ เรามาดูกันครับว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะกินได้หรือเททิ้ง
10 นาทีถัดจากนี้ไปไก่ปิ้งกับข้าวเหนียวนึ่งฝีมือคุณกันภักดีวิจิตรจะเป็นยังไงคุณผู้ชมติดตามชมนะครับ
ครับ
อันนี้ถือเป็น signature นะ
ใช่ครับ
ละครทุกเรื่องของคุณกันนะจะต้องปิ้งไก่อะทำไมทำได้อยู่ฉากเดียว
โอ้มันไม่ทุกเรื่องหรอกอาจารย์แหมไม่ทุกเรื่องไม่ทุกเรื่อง
จริงเหรอ แสดงว่าต้องทำอร่อยมากเลยใช่ป่ะ
นี่ก็ต้องลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า
ก็ลงมือเลยอยากเห็น
ว่าจะกินได้หรือเปล่า
กินได้เสะอาถูกมือ
เราต้องหมักก่อนนะ
อุตส่าห์ให้คุณกันมาเข้าครัวอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะฝากเนื้อฝากตัวเพื่อละครเรื่องต่อไปจะมีอาจารย์ยิ่งศักดิ์เล่นเป็น นางองค์นางเอกเป็นนางองค์นางเอกอะไรกับเขา
พูดจริงไหมเนี่ยอาจารย์ ไม่เอกไม่เอก เป็นแม่เสือเหรอ
เล่นเป็นเสือ เล่นเป็นเสือ อ๋อไม่ค่ะ
เป็นยายเสือ
อุ้ยตายแล้วเล่นเป็นยายเสือโอเลนนะครับไม่ใช่แม่เสือยายเสือ อาไก่หนึ่งตัว
แล้วก็ <coughs> อันนี้คืออะไรครับอาจารย์
อาจจะรู้ไหมไม่รู้อีก
ซอสซีอิ๊วขาว
เป็นหวัดแล้วก็ดมอะไรก็ไม่รู้เรื่อง โอ้ไก่อาบซีอิ๊วนะคะวันนี้ทุกคนจะได้กินไก่ดองแล้วมั้งคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะกระเทียม น่าจะได้นะเนี่ย ผมเนี่ยน่าจะได้
เก่งนะโอ้ดูสิเห็นไหมคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญปิ้งไก่ใส่ซีอิ๊วเหรอเมื่อกี้ซีอิ๊วเหรอ
ผมก็ไม่รู้ว่า
เอาเหรอ
ซีอิ๊วขาวอ่ะ
ซีอิ๊ว
นี่ก็เห็นนะเคยเห็นเขาทำเขาใส่เนี่ยผมก็ไม่รู้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือ ผักชี
รากผักชีอะ
รากผักชีป่ะ
รากผักชีใส่รากผักชีอ่ะคุณผู้ชม
ถูกป่ะถูกป่ะท่านผู้ชม
รากผักชีกับกระเทียมนะ ดูเข้าท่าโอ้ยจะได้กินละ อะไรอีกอ่ะ
อันนี้เหรอครับอันนี้เหรออาจารย์เคาะผมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ ไม่จับหมดทุกอันแหละ
เฮ้ยอันนี้กลิ่นแรงไป
อันนี้กินแรงไปเหรอ
อะไรอ่ะ นี่พริกไทยป่ะ
พริกไทยไหมใช่ไหมเปิดให้
อร่อยผมว่ามันต้องอร่อยอ่ะ
อร่อยเลยเหรอยังไม่ทันลงมือเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะโอเคค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณยายเสือจะเก็บของให้นะคะ ค่ะอะไรอีกคะ
อะไรอีกอะ
อะไรอีกอ่ะ
แค่นี้เราพอแล้วอาจารย์
อ๋อจริงอ่ะ
จริง
โอ้ทำไมเครื่องปรุงมันน้อยจังอ่ะ
<laughs> ผมไม่รู้อ่ะ ใส่ขมิ้นด้วยเหรอ
อ๋อนี่ขมิ้นเหรอ
ผมไม่รู้อ่ะขมิ้นป่ะ ไม่ใช่นี่ อะไรก็ไม่รู้อาจารย์ใส่เบอร์หอมดิ
หอมนะกลิ่นมันน่าจะเป็นไก่ใช่ไหม
น่าจะแบบรสเข้มข้นอ่ะ
เข้ากับไก่
พอแล้วละมั้งผมว่าเนาะ
อ๋อ นะเอาเหอะ
เดี๋ยวมันจะเละแล้วเดี๋ยวมันจะ
เอาเหอะ เสียดายไก่เดี๋ยวไก่ไปล้างน้ำ เออเข้าท่านะ เปิดร้านได้เลยอ่ะ ไก่ปิ้งไก่ปิ้ง
อาจารย์ ผมก็จะเปิดอยู่เนี่ย
จริงเหรอ ไก่ปิ้งกันภักดีวิจิตร
มาขอสูตรอาจารย์นะ
ขอสูตรอาจารย์ได้ข่าวว่ากินแต่ไก่สดไม่ใช่เหรอ
นั่นอาจารย์หรือเปล่า
ใช่เขาแซวก่อนเข้ารายการคุณผู้ชมก็บอกอาจารย์ต้องกินไก่สด
อันนี้เราปิ้งเลยนะครับ
จ้า
โหแล้วน้ำมันข้างล่างทำไงอาจารย์
โอ้วางไปเลย โอ้ยไม่กลัวมันบินหนีเลยนะ วางทั้งตัวอย่างเงี้ย เอาล่ะแล้วเราก็ปิ้งไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวรอจังหวะคอยพระอุ้ยแต่กลิ่นหอมนะ
อ้าวแน่นอนอาจารย์ผมว่าผมยังหอมเลยเนี่ย
กลิ่นใช่นะกลิ่นใช่แต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอให้สุกก่อนนะคุณผู้ชมครับ
ครับผม
เมนูไก่ปิ้งข้าวเหนียวนึ่งก็เสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วครับอาจารย์
เราควรจะชิมไก่ก่อนว่าโอไหมข้าวเหนียวนี่ก็โอเคธรรมดา
ได้ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวจะหั่นให้อาจารย์ชิมเลยแล้วกัน
อันนี้ไก่บ้านนะ
เหมือนว่า
จะบอกให้
ยังไม่ค่อย
เอาเฉพาะเนื้อตรงนี้ก็พอ
ตรงนี้นะครับ
เออใช่เราไม่กินเยอะหรอก เราเกรงใจ เพราะเดี๋ยว ได้ข่าวว่าเผื่อกันจะเอาไก่กลับบ้านใช่ปะ
เอาทั้งตัวเนี่ยอาจารย์ไปแจก เด็กที่บ้าน
เอาทั้งตัวไปแจกเด็กที่บ้านเอาเราของตัวเองล่ะ ตัวเองก็ต้องกินสิ ที่มือตัวเอง อยากจะรู้ ดูสิเขาทำ เขาเคล้าใส่สองสามอย่าง อุ้ยตายแต่คุณผู้ชม
3-4 อย่างครับ
โอ้กลิ่นก็หอมนะอุ้ยอย่านะ อร่อยป่ะ
ก็อร่อยนะอาจารย์
ก็อร่อยนะ เกิดมาไม่เคยกินเลยโอ้ยไม่เคยกินไก่ปิ้งที่ไหนแบบ
เป็นไง
มารสเดียวเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ยตายเค็มอย่างเดียวเลยอ่ะ แต่อร่อยนะคุณผู้ชมไม่ได้แกล้งเอาใจนะโดยเห็นว่ามีผู้ชายหล่อๆมาที่ครัวแล้วแบบอุ้ยอะไรก็อร่อยไปหมด ไม่อยากกินนะข้าวเหนียวอ่ะไม่อยากกินอ่ะ
มันเค็มไปนิดจะได้พอดีพอดีเปล่า
กินข้าวหมอบอกให้ลดคาร์โบไฮเดรต แล้วก็ กินแล้วเขาก็รู้เลยสิ
ว่า
เวลาฉันกินข้าวเหนียวอะ เนี่ยต้องปั้น เสร็จแล้วก็
<laughs>
เข้าไปที่กระพุ้งแก้ม อร่อยมากเลยคุณผู้ชม ไก่ปิ้งของคุณกันกินได้ และเมนูต่อไปอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีเมนูมาฝากนะ เมนูผัดขี้เมาเนื้อแดดเดียวครับ เมนูที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำให้คุณกันรับประทานเนี่ยเป็นเมนูที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์หวงแหนที่สุดในชีวิต
โอ้โห
และถือเป็นไม้ตายเลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ
ไว้ถ่าย
ไม้ตายประจำชีวิตเลยนี่ถ้าเกิดฉันเฟี้ยงเมนูนี้ออกไปนะคนคนนั้น ตกเป็นทาสฉันตลอดชีวิต
อือหือเพราะอาจารย์รู้ว่าผมชอบ
คุณชอบทานเนื้อถูกไหมเมนูของอาจารย์คือขี้เมาเนื้อแดดเดียวอ่ะโอเคต้องเริ่มต้นด้วยการใส่น้ำมันถั่วเหลืองมรกตลงไปอาจารย์ใส่น้ำมันเยอะแต่เดี๋ยวอาจารย์ลินออกนะเพราะว่าการคั่วเนื้อแดดเดียวต้องใช้น้ำมันเยอะพอสมควร
ครับ ครับ
จะต้องน้ำมันแบบไม่ร้อนมากจนเกินไปอ่ะใส่ลงไปจัดการคั่วที่ทำแบบไม่ยั้งเลยนะให้เยอะมากเลย โอ้ย
อันนี้เนื้อนี่สุกไหมยังครับ
เนื้อไม่สุกอันนี้เนื้อแดดเดียวเขาผึ่งแดดเดียวไง
อ๋อ จะกินแบบมีเดียมแรก็ได้นะไม่ได้ดิ
ไม่ได้ไม่เอาอยากกิน medium rare medium rare มันต้องทำเป็นสเต็กเนื้อสดแต่นี่กลิ่นหอมมา
สเต็ก หอมครับหอม
กลิ่นหอมนะ เนื้อแดดเดียวที่ดีๆต้องแบบมีกลิ่นน้ำปลานิดๆนี่
อืมครับ
แบบนี้ หอมละ ทำยังไงถึงจะเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ได้อ่ะ
นะฮะ
ทำยังไงอ่ะ
ก็ทำไงอาจารย์ ก็ไม่ต้องทำยังไง
ทำอย่างที่ตัวเองทำอ่ะทำยังไงถึงจะมีเสน่ห์อ่ะ
ก็ไม่ต้องทำยังไงเกิดมาก็เป็นอย่างนี้
ไอ้ยะเกิดมาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นคนอุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราอายุมากแล้วใช่ไหมอาจารย์เราก็ต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย่ต้องออกกำลัง
ใช แล้ว 40เนี้ยดูซิ
ต้องดูแลครับ
หน้าตาหุ่นยังกับ18 20อะไรอย่างเงี้ย
42แล้วอาจารย์ธันวาเนี้ย
เสียเหรอ ล่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วนะพอเนื้อเนี่ยได้แล้วนะเอาล่ะพอเหลืองๆแบบนี้ใช่ไหมเราก็จัดการขออนุญาตเทเอาน้ำมันออกถึงได้เลือกกระทะ
อันนี้มายังอาจารย์เนี่ย
ที่มีจะงอยแบบนี้เห็นไหม พอเราเอาน้ำมันออกเสร็จเราก็ยังผัดต่อไปเอามือจับ
ครับ
แล้วก็คั่วไปนะอาจารย์จะเริ่มใส่แล้วนะ กระเทียมสับผัดไป พริกขี้หนู อุ้ยตำรับนี้นะคุณผู้ชมเด็ดขาด
อืม
ผัดไปอุ้ยหอมแล้วเห็นไหม พริกไทย สดสดช่อๆพริกขี้หนูใส่ลงไปเลย <coughs> หอมไหม แล้วก็ขอเหยาะน้ำปลาแบบนิดๆไม่ต้องเยอะ ผัดไป
หืมกลิ่น
น้ำตาลนิดหน่อยไม่ต้องเยอะเอาผัดไป
อาจารย์หลบไปไหน
ผัดไป หอมนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ผัดต่อไป กระเทียมเจียวคลุกเลย
ผมใส่กระเทียมเจียวด้วยเหรออาจารย์
ใช่หอมไหม ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวไอ้ยอมแพ้อ้าว
อาจารย์
โอ้ยหอมมาก ผัดต่อ ก่อนจะยกขึ้นน้ำนิดนึง ผัดเลย ทำไมฉันจามอยู่คนเดียวล่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะขอข้าวสวยค่ะ
โอเคแล้วอาจารย์ใช่ไหม
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วมา
เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนเห็นไหมใส่ใบกระเพรากรอบ อันนี้จานนี้สำหรับคุณผู้ชม ลองชิมซิฝีมืออร่อยไหมจะใส่ไหมกะเพรากรอบ
มันกะเพรากรอบอร่อยฮะ
เราก็ไม่ได้คุยนะว่าของเราอร่อยไหม
อืม
ตัวเองว่าไงล่ะ
อร่อยครับอร่อยครับ
อะไรอร่อย
เข้มข้น ข้าวอร่อย <coughs> เนื้ออาจารย์เนื้ออร่อย
เฮ้ยมาใช้ได้นะ
แล้วก็ รสชาติเข้มข้นครับ
เข้มข้นนะ
เผ็ดดีครับ
แสดงว่าตำรับนี้ถูกใจคุณกันนะ ชอบกินเนื้อเซียนเนื้อจะรู้ว่าถ้าคนทำเมนูเนื้อได้อร่อยถูกใจคือใช้ได้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
เนื้อเหนียวไหม
ไม่เหนียวครับ
กำลังดีนะ
ครับ
แล้วก็ในเนื้อก็มีรสชาติด้วยเอาเนื้อแดดเดียวมาทำแบบนี้อร่อยวันนี้คุณกันมารายการเราสนุกไหม
สนุกครับ
เหรอปิ้งไก่ของคุณก็โอเคอยู่นะ
ไม่เคยทำกับข้าวแล้วก็เพิ่งจะไม่ทำมันวันนี้แหละ
เหรอ
ใช่
ปกติซื้อกินเหรอ
ปกติซื้อกินครับแล้วกินข้างนอกแล้วก็
อ๋อไปกินข้างนอกตายตายวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกันนะครับที่มาร่วมสนุกกับเราขอบคุณมาก
ขอบคุณครับอาจารย์ก็วันนี้มาเข้าครัวกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับก็ รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยครับแต่ว่าเราคิดเอ๊ะเราไม่เคยทำกับข้าวอะไรเงี้ยทำกับข้าวไม่เป็นแล้วก็ เคยทำตอนอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็มั่วๆทำไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมาเจออาจารย์ก็อาจารย์เขาก็น่ารักดีครับอาจารย์เขาก็แนะนำนู่นแนะนำนี่อะไรเงี้ย
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ